ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท พลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical ไทยประกันชีวิต น้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบพูดคุยกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้นะครับมาพูดคุยกันวันนี้ผมทวีรัตน์มัทวีวงศ์นะครับมาแทนคุณไพศาลนะครับ ในช่วงนี้นะครับดัชนีของเรานะครับก็เมื่อช่วงนี้นะครับดัชนีถือว่าปิดเมื่อวานนะครับ ปิดบวกไปถึง 16 จุดนะครับ ก็บวกไปถึง 1.09% นะครับเมื่อวานนี้สามารถทำสูงสุดได้ไป นะฮะบวกไป 25 จุดนะแล้วก็ต่ำสุดได้ไปถึงปรับลงมาที่ 9 จุดนะครับดัชนีมีการปรับตัวเคลื่อนไหวนะฮะ เด้งกลับหลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับดัชนีนี้มีการปรับตัวลดลงไปค่อนข้างเยอะนะฮะ ลงไปต่ำกว่า 1,500 จุด แล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับก็ถือว่า พอช่วงนี้เป็นช่วงที่ตีกลับ rebound ขึ้นมานะครับโดยที่ปัจจัยที่เราได้ติดตามกันก็คือเรื่องของการทำ Windows Dressing นะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ บริษัทจดทะเบียนต่างๆทยอยประกาศนะฮะ ที่จะทำราคาปิดนะฮะเพื่อให้ราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับใน ช่วงนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องตามอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทาง Trigger Fund นะครับ ทาง Trigger Fund เนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ทาง Trigger Fund จะทยอยประกาศออกมานะครับว่าจะมีผลการดำเนินงานแค่ 7% 10% นะฮะแล้วพอมีกำไรก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่ปิดแล้วก็เปิดใหม่ตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ดัชนีของเรานี่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะฮะเรื่องของปัจจัยต่างประเทศนะฮะตอนนี้ปัจจัยต่างประเทศเราต้องตามดูอย่างต่อเนื่องว่าทางอิตาลีนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ทางไซปรัสจะเป็นอย่างไรนะครับขณะที่ปัจจัยภายในเองก็คงต้องดูเรื่องของปัจจัยทางด้านการเมืองของเรานะว่าจะมีปัจจัยลบใหม่ๆขึ้นมาไหมนะครับสรุปในส่วนของตารางเมื่อวานนี้นะฮะ ต่างชาตินะครับก็ยังเป็นฝ่ายซื้อสุทธิอยู่นะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ต่างชาติซื้อไป 1,200 กว่าล้านบาทนะครับขณะที่ สถาบันนะตัว Trigger Fund เนี่ยซื้อมาถึง 2,483 ล้านบาทนะครับ รายย่อยนะครับก็เป็นฝ่ายที่ขายสุทธิเมื่อวานนะครับ 3,600 ล้านบาทนะครับ ถ้าดูในตัว Most Active ก็จะพบว่า ตัว Most Active เนี่ยนะฮะตอนนี้เริ่มมีหุ้นเก็งกำไรมีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตัว M-Link นะครับ M-Link เองก็ติด Most Active อันดับหนึ่งแล้วก็ตามด้วยตัว Tipco นะครับ InTouch นะครับแล้วก็ B-Land KTB นะฮะจะพบว่าตอนนี้เนี่ยในธุรกิจของ 3G นะครับเริ่ม มีผลกระทบมาค่อนข้างเยอะนะฮะเป็นเชิงบวกมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นทาง InTouch อะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นักลงทุนนะครับถ้าสนใจที่จะลงทุนก็ดูในส่วนของตัวธุรกิจ 3G นะจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้ท่านสามารถทำกำไรได้นะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยปัจจัยที่มีผลกระทบเข้ามาอีกก็คือเรื่องของว่าข่าวจะซื้อกิจการต่างๆนะของทางคุณเจริญนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ไปโฟกัสที่ตัวทิปโก้นะฮะราคาหุ้นวันนี้ก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเลยทีเดียวนะมาที่ 15.50 บาทนะจาก 5-6 บาทนี่ตีขึ้นมาค่อนข้างอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็เป็นปัจจัยที่ต้องติดตามดูนะครับ ซึ่ง ในส่วนของ ดัชนีช่วงนี้นะครับ ของทางยุโรปนะฮะเราต้องไปดูนะครับว่ายุโรปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะทางอิตาลีนะฮะ เขาจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยมันยังคงกังวลต่อภาพรวมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็อุปสงค์ในเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลทางอิตาลีเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมานะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่กดดันให้ทางยุโรปนะฮะก็ยังคงผันผวนอยู่คงไม่ผันผวนมากนะคงเป็นลักษณะของการทำไซด์เวย์นะครับ ฟุตซี่ลงไป 11 จุดนะครับแล้วก็ DAX ของทางเยอรมนีลงไป 90 จุด CAC 40 นะครับก็ลบไป 38 จุดนะครับ ส่วนของทางอเมริกาเมื่อคืนนะครับลบไปแค่ 33 จุดนะครับก็คงดูปัจจัยเรื่องของไซปรัสเป็นหลักนะครับอย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรนะครับ ส่วนของตลาดเอเชียนะครับก็ยังคงปรับฐานอยู่นะฮะทางนิกเกนะครับก็ลบไป 195 จุดนะครับห่างเซ็งลบไป 241 จุดนะครับแล้วก็สเตรทไทม์ลบไป 2 ไต้หวันลบไป 28 นะครับเซี่ยงไฮ้นะครับลบไป 52 จุดนะครับก็ทิศทางตอนนี้นะครับคงต้องตามดูนะครับว่าแถบเอเชียเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับขณะที่ค่าเงินบาทนะครับของเราตอนนี้เนี่ยยังคงไซด์เวย์อยู่นะครับแต่ยังไงก็ยังคงแข็งค่าอยู่นะครับตลาด ค่าเงินบาทของเราอยู่แถวๆ 29.3 ถึง 29.32 บาทต่อดอลลาร์นะครับยังคงไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับคงต้องติดตามดูนะครับและฮะช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ประกันไม่เคลมมีคืน ให้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดครั้งละ 60,000 บาท
ต่อครั้งเยอะ
ให้ค่าชดเชยวันละ 500 บาท
โหเยอะนะเดือนหนึ่งก็15,000แล้วนะ
ครอบคลุมฆาตกรรม ถูกลอบทำร้าย ก่อการร้าย จลาจล
น่าจะเหมาะนะ เพราะตอนนี้เกิดบ่อยมาก
ประกันไม่เคลมมีคืน คืนเบี้ยประกันภัยปีสุดท้าย
สุดยอดเลยครับ
ใจถึงค่ะ
ได้เงินคืนนี่ดี ใครไม่อยากได้เงินคืน
ชอบทำเลย
สนใจติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตหรือโทร 022699898 ไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
บนหยดน้ำเพื่อแบ่งปันสิ่งดีให้กับผืนแผ่นดินนี้ กิจกรรมเล็กๆที่มากกว่าความยิ่งใหญ่ การดูแลที่เกินความห่วงใย เพราะเราตระหนักถึงคุณค่าแห่งสังคมไทย น้ำดื่มสยาม
กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับในรายการสดยามเช้านะครับในช่วงนี้มาดูเรื่องของทองคำนิดหนึ่งกันละกันนะครับทองคำนะครับก็ปิดไปที่ 1,600 กับอีก 7 เหรียญนะครับก็บวกไป 9.9 นะฮะเหรียญนะครับช่วงนี้นะฮะทองคำก็คงถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยในการลงทุนนะครับแต่ว่าหลังจากที่ช่วงนี้ทิศทางของปัญหาทางไซปรัสยังมีปัญหาอยู่นะครับคนเองก็คงจะต้องหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับแต่ว่าทิศทางของทองคำตอนนี้เนี่ยถือว่ายังอยู่ในช่วงของการไซด์เวย์ออกด้านข้างอยู่คงไม่มีอะไรมากมายนะครับก็คงต้องรอดูเรื่องของค่าเงินดอลลาร์จะเป็นอย่างไรจะแข็งจะอ่อนอย่างไรนะครับระยะกลางเศรษฐกิจโดยเฉพาะกลุ่มยูโรโซนจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวนะฮะเคยพูดเรื่องของทองคำเรื่องของเศรษฐกิจยุโรปนะฮะว่าทางเศรษฐกิจยุโรปเองเนี่ยเขาน่าจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วแม้ว่าในช่วงสั้นนะครับจะมีปัญหาบ้างแต่ในระยะกลางยาวนะครับผมดูแล้วนะครับ ทิศทางของเศรษฐกิจทางยุโรปน่าจะฟื้นตัวนะแต่อาจจะช้านิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้เราย้อนกลับไปดูที่ดัชนีของเรานะครับล่าสุดนะครับลบไป 5.4 นะครับ 1,555 จุดนะครับก็ช่วงนี้นะครับดัชนีของเราจะยังคงอยู่ในช่วงของการทำไซด์เวย์อยู่นะฮะตั้งแต่คือเนื่องจากว่าลงมาต่ำกว่า 1,500 แล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับมา 1,560 ตอนนี้ก็ขึ้นมาหลายวันนะครับก็อาจจะมีการพักฐานบ้างนะเพราะฉะนั้นในระยะสั้นดูแถวๆ 1,550 ให้ดีก็แล้วกันนะครับว่า 1,550 ยืนอยู่ได้ไหมถ้ายืนไม่อยู่อาจจะมีการเทขายทำกำไรออกมานะครับก็หุ้นที่น่าสนใจถ้าหากว่ามีการปรับพักฐานลดลงมานะฮะโดยตอนนี้ให้ไปสังเกตดูในตัวไทคอนเดมโก EA นะครับแล้วก็หุ้นของเสี่ยเจริญอาจจะมีแรงเทขายลงมาก็หาจังหวะช้อนซื้อในช่วงปรับตัวลดลงมากันแล้วกันนะฮะ3ตัวนะฮะไทคอนเดมโก EA นะครับ มาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับใน วันจันทร์นะครับวันนี้เวลาหมดนะฮะพบกับผมทวีรัตน์มัทวีวงศ์ได้ในวันจันทร์นะครับวันนี้ต้องลาแล้วครับสวัสดีครับ